หน่วยเฉพาะกิจเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับบัญชาการโดยท่านนครกิติบุญกรนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินนะครับตอนนี้หัวหน้าแมนหัวหน้าฝ่ายป้องกันนะครับ ทำทั้งวันทั้งคืนนะครับแล้วก็ ร่วมมือกันแบบบูรณาการนะครับกอง ช่างนะครับกอง ศึก
ไปพดไปจะนีก่อนเราค่อย
บรรเทาสาธารณภัยสิ่งแวดล้อมกองสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมนะครับ ตอนนี้ก็ขนทรายไปให้ชาวบ้าน ไปตรงไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวตามไปดู
จะไปลงบ้านที่พดก่อน
พดไปรษณีย์สั่งที่พดทางด้านวีระวงศ์
จะ 6 ถุงก็จะ 5-6 ถุงเนาะ
เราจะเตไป
ลงไป แล้วไปไหนต่อหัวหน้าแมน
สว่างเต็มธรรมอีก สว่างเต็มธรรมตรงไป
ป้าพรครับอยู่สว่างครับ
ป้าพรตรงไหนฝั่งไหนฝั่ง
อยู่ฝั่งที่ศาลสาธารณสุขอำเภอครับ
โอ้ตรงนั้นมันใกล้ตะคองมากเลยเยอะไหมตรงนั้นท่วมเยอะไหม
เยอะ
ก็
กลางเต้นกลางอะไรให้หมดแล้ว
ขึ้นมาเรื่อยๆครับ
เมื่อกี้ผมไปบ้านสทตายครึ่งเอวแล้ว <laughs> เยอะมากนะครับครับผมเป็นกำลังใจนะครับ พนักงานเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับทำงาน24 ชั่วโมงนะครับ
ว่าไงครับลูกชาย
ทุกกองเลยนะครับไม่ว่ากองบรรเทาสาธารณภัยนะครับสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมกองช่างนะครับตอนนี้ทำงานแบบบูรณาการนะครับโดยการดำเนินการของท่านนครกิติบุญกรนะครับเดี๋ยวผมตามไปดู ครับน้ำขึ้นเร็วมากนะครับกลางวันมาเที่ยวหนึ่งแล้วนะครับ ทางเทศบาลมาสอบถามแล้วนะครับเส้นนี้ ไม่มีใครเอาถุงเลยนะครับเพราะว่ามันสูงมาก
ใช่ครับใช่ครับ
พอตอนเย็นมา <laughs> กลัวกลางคืน เพราะว่าได้ข่าวว่าลำตะคอง96ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ
พี่น้องชุมชนประตูน้ำรุ่งเรืองนะครับก็ เราก็ในฐานะรองประธานชุมชนนะครับก็ประสานงานเทศบาลนะครับให้เขามาช่วยเหลือนิดนึงนะครับเพราะว่าบ้านไหนที่ยังไม่ท่วมนะครับก็พอช่วยกันได้นะครับก็ช่วยกันไปนะครับ ท่านนครกิตินกรนะครับก็ ขอให้แจ้งมานะครับเทศบาลพร้อม24 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็ค่ำๆแล้ว ครับน้ำมันขึ้นมากเลยครับจะเข้าบ้านแล้ว เพราะหลังอื่นเขาก็สูงแล้วเนาะแต่ในซอยก็อันนั้นก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับเพราะว่า ก็กันช่วยเหลือไปแล้วนะครับ
โอเค ไป เดี๋ยวไป บ้านป้าพรต่อครับ
ครับมันเป็นยังไงครับสถานการณ์ทางสว่าง
พอดีน้ำมันขึ้น แล้วเราก็ไปกั้นในตรงบริเวณห้องพักเขาครับไม่ให้มันเกิดการ
ครับผม
ท่วมขึ้นมาอีกสักรอบหนึ่งครับ
ไปได้ไหมผมไปได้ไหม
ได้ครับ
อันนี้ตัดไฟแล้วเนาะร้านรวมมิตรโภชนาครับมึนสักหน่อยตัดไฟแล้วนะครับ มาเยี่ยมเยียนนะครับเจเดือน เจ๊แป๋ว
อ่ะเจ๊เดือน
เจ๊กุ้ง
รายงานตัว
เป็นไงครับจะย้ายหนีน้ำกันแล้วใช่ไหม
ขอถุงยังชีพด่วน
ขอถุงยังชีพด่วน
ของปลาป๋อง
<laughs> หน้าอำเภอครับหน้าอำเภอเนี่ยมืดๆแล้วนะครับตัดไฟแล้วนะครับตรงนี้ เพราะว่าน้ำเยอะแล้วนะครับเนี่ยน้ำ ท่วมร้านรวมมิตรโภชนาแล้วนะครับ ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วตอนนี้มันมืดๆสักหน่อยครับ
ปลากระป๋องขอถุงยังชีพ ข้าวสารสองสอบ
ขอน้ำขอยาทาน้ำกัดเท้า
ว่ามันสำคัญจริงๆเนี่ยยาทานางมะเท่าอ่ะเวลามันคันแล้วมันโคตรคันเลยนะโอ้
ใช่ ทานอ่ะ
โอ้เบาๆสักหน่อยนะครับขับรถหน้าอำเภอเบาๆสักหน่อยนะครับเบาๆสักหน่อยนะครับ
เอากลวยมากั้นจะเลนไป
เบาๆสักหน่อยนะครับ
หนูว่างั้นแหละน่าจะเอากลวยมากั้นแหละ
เบานิดนึงครับเบานิดนึงนะครับเบานิดนึงครับ
นะ พี่เดินไปหัวงูโผล่มาตรงนี้แหละตรงหน้า
ไงครับบ้านของพี่ข้างในยังได้อยู่ไหม
ครับได้อยู่
เราได้กระสอบทรายมากันแล้วเนาะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าบริเวณนิ่งหน่องเลยนะครับ ปี53เยอะไหมมันจะเท่านี้ไหม
53น้อยกว่านี้ท่านเนี่ยที่53อันนี้มันมากกว่า
อ๋อนี่มากกว่า53อีกเนี่ย
เพราะตรงนั้นมันไหลบ่ทันไง
อ๋อครับเราปิดท่าตะขันเนาะ เพราะว่ามันเป็นติดทางรถไฟ
มันเนี่ยติดทางมันไปพอมันติดกักน้ำเอาไว้ตรงนี้มันไหลไม่เร็วอย่างทุกทีอ่ะนี่มันไหล
ตอนนี้ก็มาดูพี่น้องเรานะครับชุมชนสว่างแสงธรรมนะครับ ถือว่าหนักเนาะนี่ถ้าลำตะคองปล่อยมาจะเป็นยังไงเนาะเนี่ย
ว้าวตายแล้ว
เขาบอกซับดูก็100 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็มาเกลือใหม่ลงมาเกลือเก่ามาสูงเนินอีก ครับดูบรรยากาศน้ำนะครับ ตอนนี้มีแต่ขึ้นผม ขึ้นบ้านโรมิตก็ไม่เอาแล้วตลาดแล้ว ตอนนี้จะถึงบ้านพิพจน์แล้ว
บ้านใครนะ
บ้านพิพจน์ไปตะเนียมก็สูงเหมือนกันนะมันจะถึงแล้ว กำลังขึ้นมันขึ้นทางท่อระบายน้ำครับ
นั่นแหละ
ครับ
บ้านไปรษณีย์
ที่ติดบ้านวีระวงศ์นะครับ
อ๋อ
ดูบรรยากาศน้ำนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เข้าบ้านเนาะ
เนี่ยอ้อยไอ้โน้ตน้อยมาเดี๋ยวที่ไอ้สีมาเนี่ยหาใครมาบอกมาช่วยเรียนเนี่ยมัน ว่าเดี๋ยวจะเอาพลาสติกปู
มันต้องปูตั้งแต่ข้างนอกก่อน
เฮ้ยเอาเราปูตรงเนี่ยในปูนี่
ปูข้างในใช่ป่ะ
ปูข้างใน
มันมีที่ลงไหมบ้านเรามีที่ลงไหมตรงนั้น
อันนี้สิจะมานะ
มันก็ลงเนาะ
เออกินไม่มาเนี่ยเขาบอกว่ามาก็เดี๋ยว
แต่นี้เราก็กันข้างหน้าไว้ แต่อันนั้นมีคนอยู่ไหมบ้านหลังนั้นไม่มีแล้วเนาะดีแล้วไม่มีคนอยู่
บอกไม่บอก
ก็ปล่อยมันท่วมไปเนาะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวน่าจะหาฝาพลาสติกอ่ะไอ้พลาสติก